เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับในผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมในซื้ออยู่ครับหลังนี้เป็นสไตล์คาเฟ่รีสอร์ทนะครับ มีบ้านและก็มีคาเฟ่รีสอร์ทด้วย พื้นที่เยอะครับตัวบ้านก็สภาพดีสองชั้นหลังใหญ่ พร้อมอยู่ได้เลย แต่ละห้องกว้างขวางนะครับ หลังนี้ครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานเยอะพื้นที่เหลือรอบบ้านบรรยากาศก็ดีร่มรื่นแน่นอนครับ เป็นรีสอร์ทนะครับ มีสนามหญ้า มีอาคารร้านค้า โฮมสเตย์มีด้วยครับไว้ปล่อยเช่ากันได้ จะทำเป็น Home Office ก็ได้ ปรับปรุงทำเป็นรีสอร์ทก็ดีครับ หรือจะทำเป็นบ้านพักบ้านอยู่อาศัยก็เหมาะ บรรยากาศดีสภาพใหม่กริบเลยนะครับ เจ้าของสร้างใหม่เพิ่งสร้างไม่นาน ลงทุนไปเยอะครับ ใช้วัสดุอย่างดี ตั้งใจจะทำเองครับ แต่ต้องย้ายไปอยู่กทมเลยแทบไม่ได้ใช้เลยครับ มีศาลาสำหรับนั่งรับประทานอาหารด้วย พื้นที่ สอง ไร่กับอีก เจ็ดสิบสี่ ตารางวา ไม่เปลี่ยวนะครับ เดินทางสะดวกอยู่ในแหล่งชุมชน สวยๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ราคาเปิดมาที่ ห้าล้านห้าแสนบาทครับ ได้ทั้งหมดเลย ทั้งบ้าน ทั้งที่ดิน ทั้งสิ่งปลูกสร้าง แปลงนี้อยู่ลพบุรีนะครับ ท่านใดกำลังมองหาที่ทำธุรกิจโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ อยู่ในอำเภอเมือง เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ